สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็มีเป็นพระหลวงปู่ทวด องค์ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะ สวัสดียามเย็นนะครับทุกท่านนะครับ ผมลองมาล้างดูแล้วว่าเป็นพระย้อมสีนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ที่มีการย้อมสีมาแล้วทำให้ดูเก่านะครับแต่งผิวนะฮะ ผมเลยมาลงให้ชมนะครับ <coughs> ดูกันเลยนะฮะ เห็นไหมครับเป็นพระย้อมสีนะเห็นไหมครับ คือในสภาพนี้นะคือเขาหล่อขึ้นมาแล้วเขาพยายามตกแต่งผิว ให้มีเหมือนคราบดินเบ้า เห็นไหมครับ เวลาเราสัมผัสถ้าเป็นทองแดงเถื่อนจริงๆเนี่ยนะครับ ผิวก็จะไม่มีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราล้างไงก็จะอยู่ผิวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ยังเป็นทองแดงใหม่อยู่นะครับ <coughs> ดูนะตามซอกนะครับเขาจะเอาเหมือนมีอะไรไปแต่งไว้ ทาไว้ถ้ามันแห้งนะฮะดูไหมผมได้เอาไม้จิ้มฟันเขี่ยออกอยู่นะครับ ตรงนี้ครับสะกิดออก สะกิดก็หลุดนะครับ แสงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เห็นไหมครับ คือขั้นตอนเนี่ยมันจะทำแบบตกแต่งให้ดูแบบมีสภาพเก่านะฮะ <coughs> เห็นไหมครับ เวลาเราล้างแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นคราบของสีออกเป็นสีฟ้าๆหน่อยนะเห็นไหมนั่นนะตรงนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นน้ำยาแต่งผิวนะครับ เห็นไหมครับ มันเหมือนเป็นน้ำยาแต่งผิวพระเลยนะคือผมเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยสะกิดออกจนแบบหลายรอบแล้วนะเนี่ยตรงนี้จนหมดแล้วเนี่ยครับสะกิดตรงร่องเนี่ยตรงแขนเนี่ยตรงออกหมดออกจนหมดละเห็นไหมครับ จึงเป็นสภาพพระที่แบบเป็นพระใหม่นะครับพยายามทำให้เก่านะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ซึ่งไม่ทันยุคหลวงปู่ทวด05เตารีดแน่นอนนะครับ เยอะครับพระหลวงปู่ทวดเนี่ยที่ปลอมขึ้นมาแบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้ แต่บางทีเราต้องที่ผมมาลงเนี่ยนะครับเอาคือมาอยากให้ทุกคนได้ดูว่าพระเนี่ยเวลาย้อมสีมาตกแต่งผิวให้ดูเก่าเนี่ยนะครับอันนี้คือเบสิกนะฮะเขาเรียกว่าเก๊แบบเก๊บ้านนอกเลยนะเนี่ยลักษณะนี้คือเก๊บ้านนอกนะครับ ถ้าเก๊ในเมืองเนี่ยยิ่งกว่านี้อีกนะฮะพูดตรงๆนะครับเนี่ย ในลักษณะแบบนี้เลยเก๋บ้านนอกคือแถวบ้านผมเนี่ย ก็คือก็เอาตามสภาพแบบนี้คือดูเก่าก็คือแลกเปลี่ยนซื้อขายกันธรรมดา นะครับ บางคนก็ซื้อแพงหน่อยก็อยู่ที่หลักพันนะฮะ บางคนก็ซื้อถูกแล้วก็หลักร้อย นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมาเพื่อมาดู นะครับ ผมสงสัยเพราะมันมีคราบแบบคล้ายๆเป็น ดินแต่ไม่ใช่ดินนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ดิน ดูนี้ก็รู้ครับตรงนี้เห็นไหมครับ สีออกดำๆเนี่ยนะคือมันเป็นมันสี นะฮะ <coughs> นี่ครับ เป็นมันสีนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็มาดูเบี้ยแก้นะฮะผมจะให้ดูเบี้ยแก้ หลวงปู่บุญนะฮะ <coughs> จะให้ดูว่าเบี้ยแก้หลวงปู่บุญเนี่ย นะครับ วันนี้เราก็หยุดอยู่บ้านนะครับวันนี้ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นเบี้ยแก้ หลวงปู่บุญนะ แต่ว่า สภาพนี่คือ หูหายนะฮะเห็นไหมครับ สภาพนี่หูหายนะเห็นไหมครับเบี้ยแก้นะครับ แต่ผมสั่นแล้วมันดังคึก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 นะฮะเหมือนมันมีประหลอดนะฮะ นะครับมันเป็นประหลอดนะด้านใน ใจจริงก็อยากจะผ่านะครับ ผ่าออกมาดูเลยนะครับเนี่ย ผ่าตรงร่องนี้เลยแล้วก็แกะออกเลยนะครับเนี่ย แต่ก็สองจิตสองใจนะครับ อยากจะผ่าดูเหมือนกันว่า ข้างในเป็นประหลอดหรือเป็น ลูกโป่งใส่น้ำนะครับ <laughs> นะครับ คือเพราะมันเหมือนมันหดตัวนะครับ <coughs> เนี่ยครับ เหมือนหดตัวนะฮะ คือเวลาเราสั่นเนี่ยมันจะดังคลึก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  เหมือนมีน้ำอ่ะนะฮะเหมือนมีน้ำอยู่ข้างใน เบี้ยแก้ตัวนี้นะครับ แต่ดูสภาพลักษณ์เนี่ย <coughs> ก็เหมือนแบบ มันก็มีความเก่าอยู่แต่ว่า ผมก็อยากรู้ว่าข้างในเนี่ยนะครับ จะเป็นอะไรนะครับ จะผ่าดีหรือไม่ผ่าดีนะฮะผมกำลังคิดอยู่นะครับ เนี่ย แต่เรามองลอดช่องไปอย่างเนี้ยเราจะเห็น <coughs> นะครับลอดช่องตรงนี้ไป เราจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาบอกว่าเบี้ยแก้เนี่ย ถ้าแท้เนี่ยดีเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเก๊เนี่ยก็คือ ก็ไม่ดีอะนะครับ นะครับ เนี่ยสองอย่างนะผมให้ดูนะฮะเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยว่าเก๊เนี่ยหลวงปู่ทวดนะเก๊เก๊ <coughs> เก๊เบสิก เก๊แถวบ้านผมเองแถวบ้านนอกนะ อย่างนี้นะครับ เก๊แถวบ้านผม เก๊บ้านนอก ถ้าเก๊ในเมืองเนี่ย แจ่มกว่านี้ฮะ นะขายได้หลายตังค์นะครับ เรามาดูนี่ครับอีกทีนึงเราจะมาดู <coughs> จะให้ดูนะครับ หลวงพ่อเงินดูไปหมดแล้วนะหลวงพ่อเงินนะครับ จะให้ดูพระแปลกๆนะครับ ให้ดูพระสมเด็จตรงนี้แล้วกัน <coughs> พระสมเด็จเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ ชูแวบ เห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อขาวโพลนเลยเห็นไหมสมเด็จตรงนี้ นี่ครับ เนื้อขาวโบ๊ะเลย ปึ๊บ นะ นี่ทำไมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <coughs> นะครับ เห็นไหมครับ เบี้ยแก้ตัวนี้นี่ พูดไปพูดมาเดี๋ยวผมแต่ว่ามันมีน้ำหนักนะ มีน้ำหนักนะครับ เบี้ยแก้ตัวนี้นะ น้ำหนักหน่วงๆนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าของแท้เนี่ยจะมีน้ำหนักหน่วงๆหรือเปล่านะครับ ดังกลึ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 กกิ้งไปกิ้งมานะ <coughs> นะครับ นี่สมเด็จนะครับ สมเด็จองค์นี้เนี่ย ดูพิมพ์แล้วมันจะเป็นแปลกๆไปหน่อยนะครับ คือพระเนี่ยล้างมหาโหดเลยนะฮะแต่บางนะเห็นไหมครับ บางเจี๊ยบเลยแหละนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย แต่ว่ามีความบางนะฮะนี่ เห็นไหมครับก็มีกระเทาะบินออกไปหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยสมเด็จ ซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นบางขุนพรหม เป็นวัดระฆังแล้วแต่คนจะคิดเข้าไปนะครับ แต่ผมบอกทุกคนเลยว่า จะเป็นบางขุนพรหมหรือเป็นวัดระฆังเนี่ยนะครับ ไม่สำคัญนะฮะ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับ แท้ๆเนี่ยมีอยู่มากมายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเหมือนมีหูนะฮะเห็นไหมครับ เหมือนมีหูเลย <coughs> เฉยๆอยู่เฉยๆไลฟ์สดอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะฮะ ระหว่างเบี้ยแก้ตัวนี้กับสมเด็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาไลฟ์อีกทีนะครับไลฟ์แล้วก็จะตั้งแบบส่องให้เห็นเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ย บอกเลยว่ามีแบบเนื้อหาที่แบบ ทุกคนต้องได้เห็นเนื้อนะส่องกล้องลงไป <coughs> เพราะว่าจะมีมวลสารหลักๆให้เห็นชัดเจนเลย <coughs> นะครับ นะครับสมเด็จตรงนี้นะครับ ดูยังไงก็เหมือน บางขุนพรหมดูพิมพ์หนึ่งก็เป็นเหมือนแบบ วัดระฆังไปสองคลองแล้วกันนะผมตีเข้าสองคลองแล้วกัน นะครับสมเด็จสองคลองนะครับ เนี่ยนะครับ เส้นซุ้มนะเห็นไหมครับ ดูตรงที่เส้นซุ้มนะครับแวบ เนื้อจะออกเขียวก้านมะลินะฮะ จะออกเป็นแบบ เขียวๆไม่มอยหน่อยนะเนื้อนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีรอยปริ นะฮะรอยปริ ตามธรรมชาติ พิมพ์จากแขนนี่จะตั้งเป็นสันคมเลยนะเห็นไหมครับตรงนั้น เนี่ย เรามองมุมนี้ จะตั้งเป็นสันคมเลย นะครับ สมเด็จบางนางหนานะฮะ ก็ เคยเห็นคนที่เอามาลงอยู่ <coughs> ระดับเซียนนะ บอกว่าบางก็มีนะฮะ นะอย่างนี้นะบางแบบนี้นะครับ มีนะครับ ยังไงก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมไปเอาลูกมานอนนะ เพราะมันดึกแล้วนะต้องพาลูกนอนก่อนนะครับ เบี้ยแก้ตัวนี้สำคัญนะ เนี่ยน่าสนใจเบี้ยแก้ตัวนี้นะครับ เก่าด้วย นะครับถ้าเป็นของหลวงปู่บุญก็ โอ้เป็นวาสนาแล้วครับเนี่ย นะฮะ สวัสดีนะฮะทุกท่านแต่เพียงเท่านี้เราเจอกันในไลฟ์สดครั้งใหม่นะฮะ ขอบคุณพี่ที่เข้ามาดูนะครับหนึ่งคนนะ ที่ยังอยู่ด้วยกันจนจบไลฟ์นะครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะ ขอบคุณจริงๆนะที่ดูผมนะฮะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะฮะแล้วเจอกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ